ต้องบอกว่านี่เป็นเมล็ดกาแฟ ตรงจากสุราษฎร์นะครับกาแฟดริปแก้วแรกของผมในปี
สุราษฎร์เลย
ฉลูนะครับ
ละเอียดก็แสดงว่ามันมันใช้
สัมผัสแรกนะครับ รู้สึกเลยว่าร้อนครับ คลิปนี้จะชวนมาดริปกาแฟกันนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เริ่มจากนำเมล็ดกาแฟนะครับ ไปคั่วพอให้มีกลิ่นหอมนะครับ หรือไม่ก็สังเกตว่ามันออกสีน้ำตาลเข้มๆดำๆอาจจะไหม้ก็ดำๆปีๆไปหน่อยนะครับ ก็ไม่ว่ากันครับ จากนั้นนะครับนำไปบดด้วยเครื่องบดมือนะครับ ให้ละเอียด ซึ่งขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับ ว่ากาแฟละเอียดกับกาแฟหยาบเนี่ย แน่นอนว่าย่อมส่งผลต่อรสชาติของกาแฟแน่นอน จากนั้นนะครับ เตรียมกระดาษกรองกาแฟไว้จัดวางไว้ เพื่อให้น้ำไหลสู่แก้วกาแฟที่เรารองไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆรินน้ำร้อนนะครับ ที่เราต้มไว้เนี่ยใส่กาแฟให้น้ำค่อยๆไหลผ่านกระดาษกรองนะครับ ค่อยๆซึมที่ต้องทำช้าๆนั้น เพื่อเป็นการไล่แก๊สที่อยู่ในกาแฟนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องใช้ความพิถีพิถันนะครับ ใช้ความละเอียดละออนะครับ และใจเย็นมากๆนะครับ ถือเป็นการฝึกสมาธิ และเป็นการเรียกสติในยามเช้านะครับ ถ้ามาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าทุกท่านสามารถดริฟกาแฟได้สำเร็จนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญกินกาแฟสัมผัสแรกนะครับ
ที่ดริปได้เลยครับ
โอ้ละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย
ละเอียดก็แสดงว่ามันมันใช้
สัมผัสแรกนะครับ รู้สึกเลยว่าร้อนครับ สัมผัสต่อมานี้ ขมครับ
ผมครับ สัมผัสต่อไปครับมาไม่แดกแล้วครับ <laughs> เฮ้ยพี่ขนาดหางแม่งยังเข้มขนาดนี้เลยอะนี่ขนาด
อืม เข้มจริงเข้มจริง
เบนซ์เฮ้ยพี่ว่ากาแฟดีคือ
เข้มจริงเข้มจริง
คือพี่เป็นคนที่อันดับแรกนะเรื่องกลิ่นอะเป็นรองแต่เรื่องเข้มพี่เป็นแรก
เพราะว่า ความเข้มของมันเนี่ยมีอยู่สองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ ตัวกาแฟเองกับสองคือคั่วไหม้ครับ
ผมไหมเฮ้ยเบนซ์
เฮ้ย
พี่เนี่ยกินกาแฟรสเนี้ยแต่ว่าเรื่องกลิ่นหอมไม่หอมอีกเรื่องนะพี่เอาไว้เบอร์สองเรื่องกลิ่นแต่เรื่องเข้มเนี่ย โหนี่แม่งผ่านจริง
สามจิบของผมเนี่ยรู้สึกเลยว่าใจสั่น
พี่กุ้ง ถ้าพี่กุ้งกินหมดเนี่ยนะ
จริง
ทั้งวันนี้ทั้งวันแล้วขับรถขับรถไม่เลิกโอเค
นี่ใจแบบ นี่นี่คือใจสั่นเลยเนี่ยผ่านไปแค่สามจิบเนี่ย
เดี๋ยวเบนซ์มารอบสองเนี่ย เรียมกินกาแฟไม่ต้องกิน
อ่า
กินได้กินได้เพราะกิน